ไปทางพุ่นน่ะลงไปทางนั้นละอสมพร
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ผมมาแต่ทางหน้าละออนั่นแหละครับ
แต่ว่า
ว่าสิลัดไปหน้าตาลโอ
ไปนี่ ไปนี่ก็ได้นี่ขึ้นไปนี่แล้วก็ไปพุ่นเลย
้ เกี่ยวมาแล้วกันยากจังซี่แหล้วพี่น้องต้องมาตากอีกโอ้
อายุ ว่าเป็นเม็ดแรก ถ้าได้ตากเป็นก้อนนี่แห้งสิลำบาก
เกี่ยวแล้วก็บ่แล้วได้มาตากอีกคือเก่าหมู่บ้านเดียวแต่ว่ามีสอง
เป็นบันเกงให้แต่ว่าอยู่อำเภอ
อำเภอครับ
แต่ว่าอยู่นี่มี
สอง
มีบ่ถึงสิบเนาะแม่เนาะ
มีบ้าน มี
มีซ้ำนี่เนาะ
ผู้ใหญ่บ้านก็
เลี้ยวเข้าไป
ความเร็ว
ครับนี่พี่น้องบ้านแก้งไฮคุ้มดอนผงครับผมบ้านแก้งไฮคุ้มดอนผงนี่ผมก็บ่ค่อยมีข้อมูลปานใดครับแต่ว่าก็มีข้อมูลคร่าวๆว่า คุ้มดอนผงนี่สิเป็นของอำเภอโพไซครับแล้วมีอีกคุ้มหนึ่งทางพุ่นเพิ่นสิเป็นของอำเภอนาตาลครับผมเดี๋ยวเราจังไปถามแม่เพิ่นกำลังเทเขาอยู่นำกันนี่ครับว่าเป็นจังไดคือจังได้ยินว่ามัน บ้านแก้งไฮเพิ่นเป็นหมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเพิ่นสิมีสองอำเภอนะครับอำเภอนาตาลกับอำเภอโพไซ นะ
เป็นได้สบายดีว่า
นะ
ขออนุญาตเด้อ บ้านนี้มันไปทางไหน
แม่แล้วกำลังเทเขาอยู่ทางไหน
น้อยๆตั้งทางนั่นรูปเป็นหลัง
ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ
เป็นบ้านแยกออกจากข้างหน้าต่างหน่อยหนึ่ง
แม่นแยกออกมาแต่หัน
โอ้โหครับครับ
บ้านบ้านแจ้งให้คือกันนี่บ่แม่
แม่นบัดแกให้
ฟังอัน
ให้คุบรถพง
คุ้ม คุ้มดอนผงนี่เป็นของอำเภอโพไซบ่แม่
ที่ดินเป็นอำเภอโพไซแต่คนนั้นอยู่พูนอยู่นาตา
อ๋อเอาบัดนี้ฟังพุ่นก็เป็นบ้านแจ้งให้คือกันแต่ว่าเพิ่นเป็นอำเภอนาตาล
แม่น แม่น
บ้านเดียวแต่ว่ามีสองอำเภอ
พบน้ำน้ำท่วมบ้านก็มาพบมาอยู่
พบน้ำน้ำท่วมบ้านเรามีดินย่าอยู่นี่เลยมาอยู่น้ำย่าอยู่นี่
แต่เลยกลายเป็นคนโพไซไปโดยปริยาย
แม่น
เพราะว่าอยู่เขตโพไซ
แต่ว่ายัง
ตอนนี้ตอนนี้ย้ายแล้ว
โอ้บ้านแก้งไห้
เฮ็ดบัตรทะเบียนก็อยู่โพไซหรือหน้าต่าง
อยู่โพไซ
บ้านแก้งไห้
แต่ว่า
อำเภอโพไซเด้อครับเด้อ
โพไซเป็น เขตให้อยู่
หมู่บ้านเดียวแต่ว่ามีสอง
เป็นบัดเกงให้แต่ว่าอยู่อำเภอ
อำเภอครับ
แต่ว่าอยู่นี่มี
สอง
มีบ่ถึงสิบเนาะแม่เนาะ
มีบ้าน มี
มีซ้ำนี่เนาะ
ผู้ใหญ่บ้านก็
เลี้ยวเข้าไป
ความเร็ว
ครับ
กำนันก็อยู่พุ่นแหละอยู่อำเภอนาตาล
นี่แหละพี่น้อง แม่เราว่า
มาอยู่นี่วะน้ำปลาท่วมบ้าน
เรื่องเป็นงง
ท่วมบ้านแค่นั้น
แต่ว่า
ก็
บ้านอยู่หน้าต่าง
มันอยู่นี้
เวลาเรากำลังตากเข่าครับเข่ากลางแล้ววะเกี่ยวหมู่บ้านนี่บ่ครับ โอ้ยใครได้มื้อนี้มีแดด <laughs> กาบโอ้พุ่นเอาไว้ในเหล้าในอันซ่านเฮียนพุ่นครับฝนมันตก สองสามมื้อว่าหันตกเบิดมื้อตกบ่แห้งตกเพราะรำคาญ <laughs> ตกมันตกเพราะรำคาญนี่ แต่ว่ามื้อนี้มีแดดแม่แล้วขนออกมาพุ่นนะ โอ้หลายเด้อครับพุ่นนะ แล้วตากเขาอยู่พุ่น โอ้ บ้านแก้งให้ ครับ นี่นะพี่น้อง ขนออกมา
แดดไปอีกอยู่มันว่า
คือสิ คือสิเบิดแล้วเนาะคือฝนผมว่า ให้มันเบิดแน่แล้วอ่ะ ครับ แม่เรากำลังตากเข่าเถอะครับ
ฝนตกห้ามจนได้ตากเอาเนาะ
เออเรา เกี่ยวมาแล้วกันยากจังซี่แล้วพี่น้องต้องมาตากอีกโอ้
ใครอยู่ ว่าเป็นเม็ดแห้ง ถ้าได้ตากเป็นก้อนแห้งสิลำบาก
เกี่ยวแล้วก็บ่แล้วได้มาตากอีกคือเก่า เก่ากินแม่แล้ววะ
กินบ่นี่
โอ้
เขาเจ้าได้นอนนี่เนาะ เขาเนี้ยมัน
ข้าวเหนียวเอาแม่นเข้าไปในนี่มันมันบ่ได้มีซอยไปอีกบ่ครับ สุดแค่นี้ คุ้มโน่นผง แต่ว่าเป็นของฝั่งอำเภอโพไซบันคันคามสะพานไปหันกับบันแกงให้คือกันแต่ว่าสิเป็นของอำเภอนาตาลบ่ครับ โอ้เห็นบ่บ้านเดียวมีสองอำเภออีหลีเด้อพี่น้อง บ้าน บ้านเดียวสองอำเภอ คนละฝั่งครับ นี่ล่ะ โอ้ แล้วก็บ่แล้วจังซี่แล้วเช้าหน้าเฮาพี่น้องเอ้ยฝนฟ้าก็มาตกยามเกี่ยวข้าวเดี๋ยวมาตากอีก เฮ้ย ตากข้าวกิน อ่ะพี่น้องเฮาเลาะบ้านต่อให้แม่เราตากข้าวต่อครับผม แล้วว่าคุ้มดอนผงนี่ ว่าสิขี่มอไซค์เข้าไปในซอยนี่มันบ่ได้มีหลายเด้อครับเรื่องสิซ้ำนี่ล่ะซ้ำแม่เราว่านี่ล่ะเนี่ย พาพี่น้องย่างเบิ่ง เนี่ย มี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหลังนี่ล่ะพี่น้อง บ้านแก่งให้ อยู่ฝั่งคุ้มโน่นผงครับผมโอ้นี่ต้นบักเฟือง โอ้ผมมีหน่วยอยู่ด้วยครับนะ หน่วยสุกก็มีอยู่ทึ่งๆผมบักเฟือง อืม บ้านแก่งให้ครับ ตอนนี้เขาอยู่ในคุ้มโน่นผงครับนี่แหละมีซ้ำเขาเห็นนี่แหละครับหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็มาหาหลังนี่ หก เจ็ดหลังแปดหลังครับ ฟังดิคุ้มโน่นผงมันแจงให้เนี่ยมีแปดหลังนะครับ อันนี้ เขาจัง ไปเบิ่งอีกฟังทางพุ่นฟังของอำเภอนาตาลครับอันนี้เป็นอำเภอโพไซ บ้านแจงให้อำเภอโพไซ คุ้มโน่นผงครับมีประมาณแปดหลังเก้าหลังครับป่าไปเบิ่งบ้านแจงให้อำเภอนาตาลต่อเลยครับหลังจากเขาเข้าบ้านแจงให้ คุ้มดอนผงของอำเภอโพไซแล้วเนาะโอ้ยว่าสิไงพี่น้องงานเมืองปลายพุ่นนะ ล่มปองงองอยู่ไฟกับไม่
บ่แม่นป้ายบ้านดอกป้าย
เอาบ่แม่นบ่นะ
ป้ายโครงการจุดเนี่ย
โอ้ย โอ้ อันนี้คือ
เรียกว่า
ฝั่งนี้สิเป็นบ้านแกงให้ อันนี้สิเป็นคุ้มใหญ่กว่าบางหันเนาะ
แม่น
ใช่มันคุ้มหยังบ่นี่พี่น้องเลย
และกลุ่มบ้านใหญ่เลย
อันนี้บ้านแกงให้ นี่ครับ
วัด
อันนี้ตำบลนาตาลอำเภอนาตาลครับผมวังหันเป็นของบ้านแกงให้คือกันแต่ว่าอำเภอโพไซ หมู่บ้านเดียวมีสองอำเภอครับอำเภอนาตาลกับอำเภอโพไซคุ้มนี่สิเป็นคุ้มใหญ่เลยครับ แต่ว่าบ่เห็นป้ายคุ้มบ้านเพิ่นจักเป็นคุ้มหยัง บ้านแก่งให้คือกัน
หมู่บ้านใหญ่เลย
ตำบลนาตาลอำเภอนาตาลครับ โอ้มีเส้นลาดหยังตรงไปพุ่นน้องสิไปไสบัดนี้
ไปทางกลาง
พุ่นนะ โอ้
สุดยอดพัฒนาการ
โอ้คุณเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเมืองทางนี้ก่อน
และน้ำกิน
โอ้ร้านค้าดีเดี๋ยวเขาจะง้อมา
บ้าน
เดี๋ยวเขาจะง้อมาคุณนะ พี่น้องเมืองนะ
ทางชาวบ้าน้
โอ บ้านแก้งไห้ อันนี้บ้านแก้งไห้ตำบลนาตาลอำเภอนาตาลเด้อพี่น้องเด้อโอ้ บ้านนี้เป็นบ้านใหญ่เนาะคุ้มทางนี้เนาะ
บ้านใหญ่บ้านบกบ้านเก่าของ
โอ้อันพุ่นเพิ่นแยกออกไปว่าจักเนาะ
เออ
เดี๋ยวเขาไปเมื่อกี้เนาะ
แยกนี้น้ำท่วมตะกี้นะ
เป็นคุ้มดอนผงนะครับ
ตะกี้ว่าท่านได้เฮ็ดเขื่อนน้ำท่วมมันก็ได้เฮ็ด้
โอ อันนี้เป็นคุ้มใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวนี้เฮ็ดเขื่อนแล้วน้ำก็บ่ท่วม
มึงนะกูนะ อ่า บ้านแจ้งเฮาออกไปนี่สิไปไสนี่
ไปทางใหญ่ล่ะทางดำคือเก่า
โอ้ คุณนะเออเลยไปหุ่นยังแมนอีก อ่าแต่ว่าเขาสิกลับขึ้นก่อนแม่นบ่
ไปสุดน้ำ
ไปสุดก่อนบ่เอาไปสุดก่อนจะง้อมาเนาะพี่น้อง
โอเคครับนี่
มึงนะ อื
ไปมือไปทางไหน
ม โอ้บ้านใหญ่เด้อครับบ้านแจ้งให้
บ่แม่นบ้านใหญ่
ฮะ
บ้านแก่งไห้
นั่นล่ะบ้านแจ้งให้แต่ว่าเป็นบ้านใหญ่
เออหมู่บ้านใหญ่
เออหมู่บ้านใหญ่ นี่นะครับมีปั๊มน้ำมันมีหยังนำพร้อม
แต่ว่ามีคนอยู่
อืม
โอ้
นะ แต่ว่าที่เขาเข้าตอนแรกนั่นมันสิเป็นอันนั้นเด้อพี่น้อง
ทะลุออกไปถนน เส้นยุทธศาสตร์เนาะ
แม่น แต่ว่าที่เขาเข้าไปตอนแรกน่ะมันเป็นบ้านน้อยเนาะ
เออ
คุ้มมันเป็นคุ้มดอนผงนะครับมีประมาณแปดหลังนี่ล่ะ แล้วบนสุดบ้านเพิ่นอีกบ่นี่
เออ
เออบักฮงสมดกแต่ต้นนี่ เขาสิไปสุดพุ่นอยู่บ่เขาจะง้อมา
ไม่ สุดว่ามันมีกลุ่มนะกลุ่มนึงเลยเดี๋ยวมันก็สุดเลยทางนั้นกับทางดำเลยเป็นแบบนั้นสุด
อ๋อนั่นถึงยังดำบ่นั่น
เออไปไปไปโค้งอยู่ทางทางเขาโค้ง
แสดงว่าทางเขาด้วยน่ะเนาะ
เออไปโค้งอยู่คน
อ๋อ
โดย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 
โ
นี่นะ
อเค นี่ล่ะครับพี่น้อง
มันหอด
คุณนะ
ก็ป่าอยู่
แก่งพบตาโอ้มันเกี่ยวเข่าแล้วแล้วเด้อทางนี่นะพี่น้อง ครับ นี่บ้านแก้งไห้ อันเดี๋ยวของมาตอนแรกนะครับบ้านแก้งไห้คือกันครับแต่ว่าเป็นแก้งไห้คุ้มนอนคุ้มดอนผง เพิ่นมีแปดหลังเก่าหลังค่าเนาะ เงี้ยครับ
ใหญ่ก็มี
อันนี้คุ้มใหญ่บ้านใหญ่เลยครับมีปั๊มน้ำมันพร้อมได้
มีผู้ปั๊มน้ำมัน
ครับ
ผู้ปั๊มน้ำมัน
อื ม
ปั๊ม
เรื่องแนวพี่น้อง
ว่า ว่าสามารถหาเงินไทยเข้าไป แค่ดาวก็คือที่เขาหลายของวัด
<laughs> ว่าแต่ว่าได้เพิ่นสิไปวัด พุ่นละ เฮ้ยเกี่ยวแล้วก็ต้องมาตากจังซี่แหล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ก็ตกในแบบนอก
แม่น
เออ
มีเดินมีลานวัดลานเดินปูนก็ต้องมาหาตากเขาจังซี่แหล้วพี่น้องอันนี้สิเป็นอีหยังนี่คือใหญ่แท้นี่เนาะเป็นโกดังร้านค้าเก่าบ่พี่น้อง นั่นนะ โอ้เพิ่นบ่ได้มาตะวัดเด้เพิ่นกำลังสิไปวัด
แม่นบอก
อ่ะมันกำลังเพี้ยนแล้ว
ตลอดตลอดถาม
ฮะเขารอถามว่า
ตลอดถาม มาแต่ไส
เอาสิมาแตาไสเพิ่นสิไปวัดแม่นบ่แม่
ไปวัด ไปวัดบ่ครับ
อะ
ไปวัดหรือมาแต่
มาแต่วัด
มาแต่วัดนั่นข้อยก็ว่าแล้วเพิ่นมาแต่วัดวัดอยู่ไสอยู่นี่บ่
อันมัน เส้นที่ เลี้ยวไปนี่มันสิเป็นหน้าตาลบ่ครับมันไปไส
เดี๋ยวไปนี้มันก็สิพอมา
เลี้ยวไปนี่เป็นหน้าตาล
เอ้พวกท้องก็จังสิฮอดหน้าตาล
อ๋อครับ
ไปทางฝุ่นน่ะลงไปทางนั้นละออสมพร
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อ๋อ
ผมมาแต่ทางหน้าละออนั่นแหละครับ
ฮอด
ว่าสิลัดไปหน้าตาลอ๋อ
ไป ไปนี่ก็ได้นี่ขึ้นไปนี่แล้วก็ไปพุ่นเลย
ไกลอยู่บ่ครับหลายโลอยู่บ่
หน้าตาลบ่
ครับ
ได้หากิโลประมาณ
ห้ากิโล
โอ้ยใครเนี้ยบ่ไกลปานใดเนาะครับเนาะ
บ่ไกลบ่ไกลห้ากิโล
วางสี่ห้าโล
เติบหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ
ครับครับผมยังสิเลาะเบิ่งไปทาง
ขึ้น
แล้วก็ไปพุ่นเลย
นี้น้อยหนึ่ง
ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้บ้านใหญ่เด้บ้านแจ้งให้เนาะ
ต้องที่กระตากเขาฝนห้างเมื่อคืน
<laughs> ตกเป็นอาทิตย์ฝนก็ได้
ตกเป็นอาทิตย์
เบิ่งแน่พี่น้องเพิ่นก็ยังมีเป็นบ้านใหม่บ้านเก่าหลายอยู่เด้อเนาะ แม่นครับ เขาสิตรงไปคือเขาสิเลี้ยวขวา
มันมีซอยทางหน้ามันลงไปเบิ่งลงเนี่ย
ตรงไปบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเป็นอยู่หม่องใดตรงไปคำว่าตรงกับเขาศาลาเฮือนเพิ่นตัว
แม่นแล้วตรงไปก็สิเข้าวัดติ
เพื่อเขาวัดเนาะ
สิเข้าวัดบ่
นี่นี่นี่ซอยเห็นซอยบ่
ซอยไส
นี่เด้
โอ้น้อยๆนี่
แม่น
โอ้ดีๆผ้าป่าเพิ่นมื้อใดนี่
ยินดีต้อนรับ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดโอ้เลยมาแล้ว
โอ้ยฮะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดตุลามื้อนี้สามสิบแล้วครับผ้าป่าเพิ่นแล้วแล้วอู้ในวัดมีแต่คนตากข้าวเด้บ่เข้าไปเบิ่งบ่
อืม
โอ้ยมันหยังนี่
อืม
เจ้าสิไปอยู่บ่นี่ไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ ฮะ
โอ้ต้องไปว่าสิชวนเจ้ามาเบิ่งหมอลำซิ่งวันที่ยี่สิบแปดนี่ล่ะ
โอ้ยนี่แม่นี่แม่สิบ่แสลกบ่นี่
ใช่ก็เลยบ่ได้เบิ่ง
เฮ้ยบ้านแจ้งให้พี่น้อง
เฮ็ดงานก่อนเอ้ามันก็เป็นคุ้มอีหยังนั่น มันคุ้มมันโอ้ยบ่ได้บ่ได้
ลงไปใส่ทางตัน โอ้แต่ว่าบรรยากาศเล่าคู
ว่าแก่
บ่ได้เด้สุด
ว่าไปคุ้มยัง
ทางตันอีกเด้
ทางการอีก
บ่พอไปได้อยู่เด้ ถ้าเพิ่นสิไปไส
บ่ไปนะคันว่าไปได้เบิ่งทางในที่เละตุ้มเป๊ะ
ฮะ เอาเจ้าเพิ่นว่ามันหนีโลดเนาะ
เออมาเบิ่งซื้อมาเบิ่งแล้วก็ลบ
เลี้ยวกลับซะบ่
กลับตัว
โอ้ยคือบ่ไปโลด
ไปเฮ็ดหยัง
เอาพุ่นน่ะมันเป็นศาลาอีหยังบ่พุ่นไปได้อยู่เด้
จะไปได้บ่ มาข้อยสิถือกล้องให้
ถือเองก็ได้ไปได้อยู่
ไป
ไปอยู่บ่
มื่นใด
เฮาสิจังได๋ พุ่นน่ะ
สิพาให้มื่นใด
เบิ่งแน่เล่าเขา
ใช้เราเขา
ไปเลยบ่ จับดีๆ
หนึ่งสองสามตลาดตึ้ม
โอ้เพิ่นน้องกะเทอ่อนเพิ่นน้องก็เอาขี้ดินมาใส่ใหม่ๆเด้อพี่น้องโอ้ย
ตรงเนาะ
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวข้าไปเออ
โอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้
เปิด
เต็มขาเลยขี้ตม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เอาที่เขา
ฮะ
ที่เขาเนี่ยโบราณ
โอ้
ที่เขาโบราณ
เป็นหยังสิติตีเขาซอยเพิ่นบ่
โอ้ยโมเมนที่เขาบนที่เขาปู
โอ้ย
ที่เขาปูมาแล้วนี่เนาะโอ้ยนี่นะไป
ผู้ซอยหลายขนาด
ครับ
ครับ สิไปทางไหนนี่เฮานี่
ไปแล้วเอาเอาผู้หลายเดี ไปนี่ออกนี่ละออกหัว
ลงไปพุ่นสิไปใส่
มันไปป่าที่ เด้เด้เด้ออกทางไงซะ
ใส่ทางไง
ไปบ้านโนนบกเลย ทางนี้บอกว่าหน้าตา
โอ้ พี่ บรรยากาศดีขนาดเลยเล่า
แม่นมองนอนเวียนที่ละ
<laughs> ไปพุ่นบ่ไปหน้าตาล
บ่ไปหน้าตานะเราไปโน่นบกกันว่า
เอาเสื้อสีไปใส่กันเลยฮะ
แต่ว่าโน่นบกก็เลี้ยวขวาแล้วเนาะ
โอ้แต่ว่าบรรยากาศดีขนาดเลย
เพื่อคือบอกกล่องมันเบิ่งแน่ เราบ่ได้เห็นเด้อ
บรรยากาศดีขนาดเลยครับ
ว่า ทางเกิดทางหน้าตา
นี่
เฮาสิไปโน่นบกอยู่บ่นี่ทางนั้น คันบ่ไปโน่นบกก็ไปหน้าตาลเลย
นึงนะพี่น้อง
เตี๋ยว
พูน
โอ้โหโอ้โห หิวแหละ
ไปพี่เขาสิไปใส่เกาะ
หน้าตาล
ไปทางพี่ไปอำเภอนาตาล
แม่นแต่มันก็ยังมีหมู่บ้านอยู่หั่นอยู่
ถ้าเขาพี่พี่เลยวัน
เอาไปกินกับไปโน่นบก
อืมโมเมียนนี่ไหมอันนี้เป็นมันแจงให้บ่เนี่ย
มันแจงให้อยู่นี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 ่คือบ้านแจงให้ถ้าเขาบ้านแจงให้นี่นี่
ซอยเดียวมามันหันนะบ่นี่ บ่แม่นทางอ้อมห้องมันนี่มันหันบ่
แม่น
ใส่เขาไปเบิ่งใหม่จักหน่อยกันนะพี่น้องไหนๆก็อยู่บ้านแกงให้แล้ว <laughs> เขาอ้อมบ่ทันได้ทัวร์อยู่บ้านเพิ่นใหญ่เด้อครับเด้อ
แต่ว่าใหญ่ปานไหน
ฮะ
ว่าน้อยแต่ว่านี่นี่เฮามอง
นี่เด้อ
ที่ยายสองคนบอกเฮาลัด
ลัดมันนี่ก็ได้ละวานน่ะบ่โอ้ เบิ่งแน่พี่น้อง อืม เอ้าคือมีฮอดบัดเหมือนแอร์บัดนี้บัดเหมือนแอร์ตะหมนคำป้อมน่ะบ่
แม่น
เมียนเลย <laughs> คนละทางเลย อันนี้อำเภอโพไซแล้วเด้อนี่ เอาเฮาสิไปไสอีกเนี่ย
เข้าเข้ามา
บ่ทันได้ <laughs> มันก็มีซอยเล็กซอยน้อยดีแต่พี่น้องเนาะ
สุด
โอ
ได้
้
สุดยอดเลย
ไปเฮาออกไปทางอำเภอนาตาลพุ่นแล้วเนาะ
ไปหน้าตาล
ครับผมสวัสดีครับ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เฮ้
กินน้ำก่อน
เนี่ย จอดกินน้ำก่อนพุ่นว่า <laughs> เอาหาหม่องจอดก่อนพี่น้อง เบิ่งนะ ต้นบักย่อมอยู่ข้างเหล้าแบบโบราณ โอ้ย ดูนะ แล้วมีปั๊มน้ำมอกน้ำมัน อืม เป็นลานค้า นะโอ้ ห้ามยกเล่นเด้อพี่น้องนี่ห้ามยกเล่น แต่ว่ามุนเบิดละอง เออ หมู่บ้านใหญ่เลยครับเป็นซอยเล็กซอยน้อยเข้าไป นี่พี่น้อง
ครับ
ตั้งใจเก่งเคยอุบล
โอ้นี่นี่ผมติดตามเราอยู่
โอ้ย ก็พอ เอฟ ซี สว่าบ้านนี่เอาติดตามซ่องไหนเอาแล้วมา
ไอ้ไอ้เคยอุบลนี่ก็ไปอันนั้นน่ะผม ไอ้โออิชินี่ขวดเท่าไหร่เนี่ย
เรื่องนี้พี่น้อง
อิชิตันเนี่ย
เราขายของที่นี่แหละครับ
สิบบาทครับ
นี่ นะ เดี๋ยวเขาจะออกไปทางผุนต่อเลยครับผม